ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องภูผาชาแนลทุกๆท่านค่ะ ค่ะมาเจอกันในคลิปนี้นะคะ มีแนวทางมาฝากมาตอนนะคะ เป็นแนวทางเลขดับบนนะคะ ของพ่อกล้วยนะคะ อ่าบ่ได้ลงแนวทางมาให้สองงวดเนาะลงให้ในกลุ่มนะคะ ดับอยู่นะคะอ่างวดดีเอามาลงให้ทางช่องเพราะว่าทุกคนคอมเมนต์ขอรอคอยเรียกร้องกันหลายนะคะ ก็เลยต้องลงนะคะ ส่วนที่ผู้ใดบ่มักเนาะบ่มักเลขดับปล่อยผ่านค่ะนะคะ งดดราม่าเด้อค่ะเด้อแนวทางมีเข้ามีหลุดว่าว่าเลขมาหรือว่าเลขดับนะคะอ่ามีเขามีรู้ทุกสำนักนะคะให้สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะบ่ชื่นชอบในแนวทางเลขดับปล่อยผ่านค่ะ เลื่อนผ่านไปเบิ่งสำนักอื่นนะคะ ที่เพิ่นบ่ได้ให้เลขดับเนาะอ่าที่บ่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี เพราะว่าก็มีดราม่าหลังจากที่แนวทางคุณพ่อเพิ่นนะคะฉบาได้มาสิบกว่างวดนะคะ ดับอยู่มาตลอดมาผ่านอยู่สองงวดติดนะคะ อ่าแล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ดราม่าหลายฉบับก็เลยบ่ลงให้ไปลงให้ในกลุ่มนะคะ ซึ่งอยู่ในกลุ่มนะคะ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปนะคะสองงวด ปรากฏว่าดับอยู่ทุกงวดค่ะนะคะอ่างวดนี้เป็นงวดที่สามนะคะ หลังจากที่ว่ามันผ่านไปนะคะได้มาลงคลิปให้กับทาง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องเนาะอ่าให้สำหรับคนที่ชื่นชอบบ่มักปล่อยผ่านอ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลามาเบิ่งนำกันเลยนะคะเนาะ เอาค่ะก่อนสิเข้าไปเบิ่งแนวทางเลขดับเนาะฉบาขออธิบายอ่ามีทาง เอฟ ซี ผู้เพิ่นมาคอมเมนต์นะคะ หลายคนเลยนะคะกะคอมเมนต์ไปในทางที่แบบอ่าสอบถามซื่อๆนะคะ บางคนกะอ่าเขามาคอมเมนต์แบบว่าอ่าอ่าสูตรมั่วบ่แอดนะคะ สูตรมั่วบ่ครับนะคะอ่าแนวทางตัวเลขคือบ่คือกัน อ่าเบิ่งย้อนหลังนะคะ เพิ่นคือให้เลี่ยงมานะคะพอมาฮอดวันที่หนึ่งกุมภา น่าสิเป็นสูตรมั่วว่าซั่นเพิ่นว่าได้มาบ่คือเก่าว่าซั่นนะคะ อ่า ฉบาขออนุญาตอธิบายให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องทั้งภูผาชาแนลฉบาพารวยฟังเลยนะคะเนาะอ่า บางคนเพิ่นก็ถามดีดีค่ะอ่ะเป็นหยังแอดงวดนี้นะคะ แนวทางคือบ่เลี่ยงกันเนาะแต่จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้มา อันนี้คือเพิ่นสงสัย แต่บางคนบ่แม่นสงสัยธรรมดานะคะ ว่ามันเป็นสูตรมั่วว่าเฮาออกมามั่วอีกนะคะเนาะ อ่ะฉบาขออธิบายนะคะ ทุกงวดที่เฮาเห็นเนาะมันจะเลี่ยงมาตลอดนะคะเลี่ยงทุกงวดทุกงวดพอมาฮอดงวดนี้ เป็นหยังมันคือบ่เลี่ยงนะคะ อันนี้ฉบาเขียนกลับกันละนี่สามกับสี่นี่นะคะสามกับสี่ที่จริงสามสิมาอยู่พี่ละฉบาแล้วมองไปเห็นเลขสี่ก่อนนะคะ ก็เลยได้เขียนก่อนสี่นะคะ แต่ว่าโทรคุยกับคุณพ่อเรียบร้อยหลังจาก เอฟ ซี คอมเมนต์อ่าหลายเนาะตอนแรกฉบาก็นึกว่า เอฟ ซี สิอ่าเลขบ่ได้เลี่ยง เอฟ ซี สิบ่คอมเมนต์บ่อีหยังสิบ่สงสัย แต่ว่าก็มีคนสงสัยนะคะ มีทั้งคนที่อ่าผู้ที่คอมเมนต์ดีๆนะคะ ขอบบุญขอบคุณนะคะอ่าแต่บางคนคอมเมนต์บ่ดีนะคะฉบาอยากให้อ่าใส่คำถามที่แบบอ่าดีๆแน่นะคะ เอฟ ซี เนาะถามดีๆนะคะ เพราะว่าฉบาอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ มาชี้แจงมาตอบอยู่แล้วนะคะก็ควรสิถามกันแบบดีๆนะคะ แนวทางทุกอย่างที่เอามานำเสนอทางช่องมันมีเขามีหลุดกันทุกคนค่ะบ่แม่นว่าสิเข้าทุกงวดนะคะถ้าเข้าทุกงวดเฮาสิเอาเงินไปไว้ไสนะคะมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะคะ ก็คือแนวทางของคุณพ่อนะคะฉบากระถามนะคะเป็นหยังค่ะคุณพ่อรอบนี้แนวทางคือบ่เลี่ยงนะคะโทรไปคุยตั้งแต่เช้าๆนะคะมื้อนี้อ่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะฉบาโทรไปถามคุณพ่อตั้งแต่เช้าๆอ่าว่า เอฟ ซี นี่สงสัยว่าเป็นหยังเลขคือบ่เลี่ยงนะคะ ซึ่ง คุณพ่อว่า เหตุผลที่มันบ่เลี่ยงนะคะ ทุกรอบคุณพ่อก็สิเบิ่งคัดใส่เลขดับนะคะถ้ามันบ่ติดดับก็คือปล่อยลงตามสูตรนะคะแล้วรอบนี้มันติดดับค่ะ คุณพ่อก็เลยยกออกนะคะซึ่ง ที่ชบาแจ้งทุกคนอยู่แล้วว่าแนวทางของคุณพ่อนะคะหลักหน่วยบนนี่นะคะคุณพ่อเฮ็ดหลายสูตรเด้อค่ะบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดสูตรเดียว นะคะเฮ็ดหลายสูตรแล้วก็จับตัวชน นะคะเหมือนที่ชบาแจ้ง เอฟ ซี ว่าสี่กับแปดนี่นะคะเบิ่งใส่กันหลายสูตรแล้วมันชนเด่น แต่คุณพ่อเลือกแปด บ่มักสี่ นะคะคือคุณพ่อจับชนเด่นหลายสูตร นะคะแล้ว ปกติมันจะเลี่ยงแล้วมันติดดับคุณพ่อได้ดึงทิมดึงออกค่ะเอาตัวไม้มาซุปนะคะเอาตัวไม้มาแทนนะคะนี่คือคำตอบนะคะเนาะนี่คือคำตอบนะคะ คำตอบที่มันบ่เลี่ยงกันนะคะ คือคุณพ่อเบิ่งใส่ใจเหล็กดับค่ะมันติดดับนะคะได้คัดออกนะคะเนาะ เอฟ ซี เข้าใจกันเด้อค่ะเด้อนะคะขออนุญาตแจ้ง เอฟ ซี ทุกท่าน นะคะ ขอบคุญขอบคุณคือเก่านะคะทุกๆคอมเมนต์ที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ดีๆเนาะพูดคุยดีๆนะคะฉบาก็เชื่อว่าอ่าหลายๆคนหลายๆอ่าคอมเมนต์นะคะแน่นอนค่ะมีทั้งผู้ที่มักเฮาแล้วก็บ่มักเนาะอ่าคนบ่แม่นน้อยๆนะคะฉบาเข้าใจในจุดนี้นะคะแต่ว่าฉบาก็แจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะคะก็ทางที่ดีอยากให้คอมเมนต์กันดีๆมากกว่านะคะเนาะอยากให้คอมเมนต์ดีๆมากกว่านะคะฉบาเข้าใจอยู่แล้วว่าเออฉบาเฮ็ดงานเกี่ยวกับพวกนี้เนาะมันก็ต้องมีนะคะ อ่ามีคนทุกประเภททุกแนวนะคะแต่ว่าอ่าสังคมเนาะเฮาสิอยู่ร่วมกันแบบน่ารักเฮาก็ต้องอ่าพูดคุยกันแบบอ่าน่ารักนะคะเนาะอันนี้เป็นเลขดับล่างเด้อค่ะเด้อนะคะเป็นเลขดับล่างซึ่งลงให้ไปแล้วค่ะแต่ว่าเอามาให้ผู้ที่ เพิ่นยังบ่เห็นแคปหน้าจออีกรอบนึงเด้อค่ะเด้อนะคะ อ่ามันมี ตอนแรก มันจะเป็นคุณพ่อให้มามันเป็นดับดึงซีเด้ ซึ่งคุณพ่อพิมพ์ผิดนะคะฉบาได้มาแก้ใหม่อัดคลิปไทยใหม่เลยล่ะ ก็เลยเป็นดับหนึ่งสามนะคะเพราะว่าสิบสี่มันบ่ดับนะคะเนาะ ได้แก้ข้อมูลใหม่ ได้แก้ข้อมูลใหม่พอดีนะคะตอนแรกจะบาทายทำคลิปแล้วแล้วนะคะ พร้อมที่สิปล่อยพร้อมนะคะเพราะว่าลง YouTube อ่าลงในช่อง YouTube ไปแล้ว คุณพ่อโทรมาด่วนนะคะว่าฉบาพ่อพิมพ์ผิดนะคะพ่อมาตรวจสอบแล้วนะคะคุณพ่อพิมพ์ผิดว่าพิมพ์ให้ผิดโตนะคะฉบาก็เลย อ่าบ่เป็นหยังค่ะคุณพ่อนะคะ อัดแล้วก็อัดไม่ได้นะคะฉบาก็เลยลบคลิปทิมก็เลยอัดใหม่นะคะเพราะว่าถ้าเขาลงไปผิดพลาดไปแล้วนะ อ่า เอฟ ซี เพิ่นสิ มันสิผิดเนาะฉบาก็ลบทิมเฮ็ดใหม่เลย นะคะบ่อยากให้พลาด อ่ะรอบนี้เลขดับบน คลิปกับสีเงาแน่นะคะเพราะว่าเอาให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง อ่าของเลขดับบนพร้อมแล้วก็อธิบายเรื่องอ่าเลขหลักหน่วยเนาะ อ่าให้สำหรับคนที่ชื่นชอบเด้อค่ะเด้อบ่ว่าสูตรคำนวณแต่ละสูตรแต่ละเซียนที่ฉบาหามานะคะคือแต่ละเซียนนะคะฉบายอมรับว่าที่ได้มาเพิ่นมีแต่คนเก่งๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็เลือกติดตามเอานะคะ มาของสำนักใดเนาะก็เลือกติดตามเอาเด้อค่ะเด้อ ทุกสำนักมันกะมีเขามีรุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ คือใจฉบาว่านั่นแหละถ้าถือทุกงวด บ่ผิดซะเลยเนาะ เอฟ ซี ก็จักเสียเงินไปไว้ไสนะคะอีกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับดวงเฮานำ บางครั้งเพิ่นวงให้เน้นๆเหมือนงวดที่แล้ว ผู้หาเก้าซีนะคะวงเน้นให้หกหนึ่ง เอฟ ซี ก็ยังว่าซื้อกันก็มีหลายนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงเฮาพร้อมนะคะ บางคนแคปหน้าจอไว้บ่ซื้อก็มี นะคะดวงเฮาสิบ่ได้นะคะเนาะ ดับบนนะคะ อ่าดับตัวตรงเด้อค่ะเด้อตัวกลับออกได้ค่ะตัวใดเพิ่นบ่กลับให้คือมันออกได้เด้อค่ะเด้อ ถ้าตัวใดเพิ่นกลับให้คือแสดงว่ามันบ่มาค่ะ ดับบนตรงๆนะคะอ่านดีๆนะคะอย่าเลื่อนผ่านคลิปค่ะได้เข้าใจในแนวทาง นะคะบางคนเลื่อนผ่านคลิปนะคะบ่เข้าใจในแนวทางแหละค่ะเม่นบางคนก็มาเม่นอย่างเดียว บ่เข้าใจในแนวทางเลยนะคะเพราะว่าเลื่อนผ่าน อ่าศูนย์หก หกศูนย์ หนึ่งห้า ห้าหนึ่งค่ะ สามสาม หนึ่งหนึ่งค่ะ เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดค่ะ สองสี่อ่า สี่สองค่ะ สองสี่สี่สอง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งค่ะ อ่า ถ้าตัวใดที่เพิ่นดับไปทางตัวกลับเพิ่นจะกลับมาให้แบบนี้ในโตเลยเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะเนาะ ถ้าตัวใดเพิ่นบ่ได้กลับมาให้แสดงว่ามาได้เด้อค่ะเด้อ อ่า เพราะว่าเฮาดับแค่ตัวตรงค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นดับหกสองค่ะ แต่ว่าสองหกมาได้เด้อค่ะเด้อ นะคะ เพิ่นดับหกสองแต่สองหกมาได้ค่ะ สามห้า ห้าสามค่ะ ศูนย์สองค่ะ อ่า สองศูนย์ค่ะ ศูนย์หนึ่งค่ะ ห้าเจ็ดค่ะ เจ็ดห้าค่ะ แปดสี่ค่ะ สี่แปดค่ะ สามเก้าค่ะ เก้าสามค่ะ หกหกค่ะ หกหนึ่งค่ะ หกสามค่ะ หกสี่ค่ะ หกห้าค่ะ หกเจ็ดค่ะ หกแปดค่ะ แล้วก็ หกเก้าค่ะ อ่า นะคะ ชัดเจนนะคะเนาะแนวทางตัวเลขนะคะ อ่า ชัดเจนนะคะ อ่ะ เป็นจักคูเนาะนะคะ สี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปด สามสิบสามสิบสองโตบนค่ะ คุณพ่อคุณแม่ นะคะ ได้สามสิบสองโตนะคะ ดับตัวตรงด้วยค่ะเด้อตัวกลับ อ่า สามารถออกได้นะคะ เหมือน ดับหกหนึ่งนะคะ เพิ่นบ่ได้กลับมาให้คือหนึ่งหกมาได้นะคะ หกสามนะคะ ไม่ได้สามหกได้นะคะ ตรงเลขมาก ตรงเลขสูตรเจ้าของ ตรงเลขฟันเจ้าของ ถ้ามั่นใจในสูตรเจ้าของซื้อได้เด้อค่ะเด้อนะคะ มั่นใจในตัวเลขเจ้าของซื้อได้เลยค่ะ เพราะว่ากองฉลากคนบ่มีเลขดับนะคะ อ่าฉบากะเอามานำเสนอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ให้สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ พูดชัดเจนเว้าชัดเจนทุกคลิปเด้อค่ะเด้อนะคะ เป็นเพียงแนวทางค่ะ อ่ะสุดท้ายนี้นะคะ ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนนะคะ ไว้พบเจอกันในคลิปหน้านะคะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ